วันนี้อลิสมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำ ตัวนี้ชื่อว่า MoA MoA Gluta นะคะ ก็เป็นแบบ สามสิบ เม็ด กินวันละเม็ดก่อนนอนเนาะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องผิวพรรณ ทำให้ดูมีออร่า ผิวขาวใสขึ้น แล้วก็ทำให้สุขภาพดีด้วย เพราะว่ามีสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม เป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในประเทศไทยตอนนี้เนาะ ก็คือกินตัวนี้เนี่ย จะทำให้กระดูก ทำให้ผิว แล้วก็เล็บไม่เปราะหักง่ายด้วย ก็คือว่า กินแล้วดีมากๆ ตัวนี้เนี่ยสูตรลับของอลิสก็คือว่าอลิสกินตัวเนี้ย กับน้ำมะเขือเทศดอยคำ กินแค่เจ็ดวันก็เห็นผลแล้วนะ แบบดูขาวขึ้น มันขาวขึ้นทีละนิดแบบไม่เวอร์อะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการไว้วิ่งว้าวนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับอ้อมใจนิธิวดีนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะบอกว่าเรามีแขกรับเชิญนะคะ ที่เป็นสาวสวยมากนะคะแล้วก็เป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงรู้ทุกอย่าง แต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเราเชิญเขามานะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับความงาม เพราะว่าเหมือนเห็นมาว่าแบบสวยตลอดเวลา แต่ยิ่งเจอยิ่งสวยขึ้นค่ะ ก็เชิญพบกับคุณแจ็คกะลีนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณอ้อมใจด้วยนะคะโอ้โหไม่เจอกันตั้งนานเนาะ
เออ ใช่ แต่ว่าวันนี้มาเป็นแขกนะ
ค่ะ ใช่นะคะแต่ว่าเมื่อเช้าเอาหนวดออก <laughs> ก็เลยไม่ได้เป็นแค่แขกรับเชิญค่ะ
ใช
วันนี้จะมาบอกเล่าเก้าสิบเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะคะอืม
่ ใช่ค่ะ แต่เห็นพี่แจ็คเนี่ยสวยแล้วก็ยังสตาฟแบบนี้ตลอดเวลา
ค่ะ
คือแบบยังดูเด็กยังดูแบบนี้ตลอดเวลาเพราะอะไรแล้วล่าสุดเจอคือ
ค่ะอืม ค่ะ
ออร่าแบบเดินมาแต่ไกลคือเห็นเลย
อ๋อ ออร่าไม่ใช่ออร่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
จะออร่าจะไม่ดีนะคะที่จริงแล้วก็มีเคล็ดลับนะคะก็อยากจะบอกนะคะสำหรับใครหลายคนที่ผิวดำผิวคล้ำจริงๆพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยเป็นคนผิวผิวสีสองสี
<laughs> ค่ะ อืม ทำไมล่ะ
ค่ะก็คือดำแหล่นะคะเป็นคนอีสานแหล่อีสานแหล่ไม่เอา
แหละอ๋อเป็นคือการบอก
<laughs> อีสานบอกเอื
<laughs> ล ม
อนะคะคืออย่างนี้ค่ะผิวไม่ค่อยจะอ่าขาวสักเท่าไหร่เป็นคนผิวสองสี
ใช่เพราะอีสานแดดแรง
ใช่นะคะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะไปเจอน้องคนหนึ่งวันวันก่อนก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งละค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ไปกองแล้วไปเจอน้องท่านหนึ่งเนี่ยแหละค่ะก็เป็นสาวน้อยภาษาอีสานกับสาวบั่นหน้า
แร่แร่
ซื่อๆแหล่ๆโอ้
แร่แร่คือดำ
ใคร <laughs> ตอนแรกก็ตกใจแบบเอ้ยทำไมเห็นน้องแบบเมื่อก่อนแบบดำกว่านี้เดี๋ยวนี้สวยขึ้น
<laughs> ขาว
ก็เออขาวขึ้นแล้วก็ผิวแบบกระจ่างใสด้วยคือดูสดใสอ่ะดูมีดูดูมีอะไรอ่ะ
อ๋อ อืม เขาไปฉีดกูตาบอ
ไม่ไม่ตอนแรกก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันก็ไปถามน้องเอาจริงๆอาจจะตกอีสานมีซับขึ้นหน่อยนะคะ
อุ๊ยขอโทษพูดพูดอีสานตลอดเวลา ใช่
ค่ะคือก็ไปถามน้องเขาว่าตกลงเนี่ยไปทำอะไรไปฉีดมาหรือเปล่าไปฉีดหมอไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไปกระซิบถามตอนแรกเพื่อน
อืม อืม
เขาก็ไม่อยากจะบอก
เห็นไหมเพิ่นเพิ่น นางก็ไม่ยอมบอก
ไม่อยาก ใช่ไม่ยอมบอกเราก็ไปเค้นเค้นแบบว่า
จนสุดท้าย
บอกบอกมาเดี๋ยวนี้จนสุดท้ายนางก็บอกว่านี่ไปเจอนี่เลยเอามาให้นำเสนอนะคะ
อืม อ๋อ
นี่ล่ะค่ะเจอโมเอะโมเอะกลูต้าปลาฉลาม
โมเอะ เอ้าทำไมอะทำไมถึงเป็นปลาฉลามพี่แจ๊คคืออยากรู้ชื่อแบบแอบแอบแรง
คือตอนแรกนะคะตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันว่ากลูต้าปลาฉลามคืออะไร
อืม อืม
นี่เราจะต้องลงไปใต้น้ำแล้วไปหักคอปลาฉลามเอากลูต้าเข้ามาเหรอ
เอออันนี้อยากรู้มันมันมีที่มาที่ไปยังไง
จริงๆแล้วนะคะเราก็ได้ศึกษาข้อมูลค่ะดูในอินเทอร์เน็ตด้วยประกอบกับมีเซเลบนะคะศิลปินดาราหลายท่านที่มารีวิวเดี๋ยวเราจะบอกชื่อว่ามีใครบ้างนะคะซึ่งก็ได้ข้อมูลมาบอกเล่าเก้าสิบถึงแฟนๆตรงนี้แล้วก็บอกน้องอ้อมด้วยนะคะว่าเราก็ได้มาจากกระดูกอ่อนของปลาฉลามอ่า
ค่ะ อืม อืม ใช่ ค่ะ กระดูกอ่อนปลาฉลาม
ใช่หลักง่ายๆเลยก็คือมันจะช่วยนอกจากเรื่องผิวดีแล้วนะคะผิวกระจ่างใสขึ้นยังเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องอายุด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือจะได้สวยแบบนี้
คือ หยุดสตาร์ฟเอาไว้เลยอ่า
ก็คือกินกินปุ๊บก็คือจะแบบยังสวยใส่อย่างนี้ไปนานๆ
ถูกต้องนะคะหลังจากนั้นก็ลองทานดูโอ้แล้วมันเห็นผลจริงโอ้โหสมสโลแกนมากนะคะขาวไวไวเวอร์
อืม ใช่ไหมะ โอ
ก็ดูดิอันนี้อันนี้คือแบบ
้
step แรกๆประมาณ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สองสาม เดือนนะคะแต่ว่าสำหรับน้องที่ทานน้องที่อยู่ในกองเนี่ยตอนนี้ขาวแบบ
ค่ะ
bling แล้ว
อ่า
อ่านะคะขาวแล้วก็คือปลอดภัยไม่ได้แบบบางคนเนี่ยไปฉีดไปเฉิดมานะคะคือ่ป่วยบ่อยแพ้นู่นนั่นนี่นะคะแต่สำหรับน้องที่ทานเนี่ยค่ะสุขภาพแข็งแรงด้วยแล้วก็สดใสขึ้นด้วยส่วนพี่ก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆใช่
ใช อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ เห็นว่าแบบลองมาหลายตัวแล้วแต่มาเจอตัวนี้แล้วแบบรู้สึกแบบเฮ้ยขาวขึ้นอะไรเงี้ย
ถูกต้องนะคะเพราะว่าเราชอบกินฉลามไงไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีเขาเรียกอะไรสารสกัดที่แบบพิเศษสุดแล้วนะคะแล้วก็
ใช่
ที่สำคัญมีอย.ด้วยน้องอ้อม
ใช่เพราะว่าทุกวันนี้น่ากลัวบางทีออยออยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่อัน
อืม ค่ะ อย. นี่ย่อมาจากอย.
ออย อยก็คืออาหารสะอาหารและยา
องค์การอาหารและยา อ่ะ
นอกจากขาวแล้วนะเห็นบอกว่ามีตัวยามีตัวยาบางตัวที่เอ่อทั่วไปกูต้าทั่วไปเขาใส่แต่เราไม่ไม่ทำ
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่นะคะเขาอันนี้ก็เพิ่งทราบข้อมูลเหมือนกันนะคะเขาบอกว่ามียาเร่งขาว
ค่ะ อืม โอ้
อ่านะคะซึ่งยานี้คือจริงทานไปแล้วมันก็จะขาวคนต่างจังหวัดนี่ชอบทานเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็ไม่ได้จะไปว่าตัวอื่นนะแต่มันไม่ไม่ดีนะคะมันเป็นยาแบบจริงๆรักษาการสลายริ่มเลือดแต่ปรากฏว่า
อ่า อ๋อ ก็คือลดฝ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คนหัวใสเนี่ยค่ะคือเอาไปคิดทำสำหรับยาเร่งขาวอะไรเงี้ย
ขาวเร็ว
ถูกคนต่างจังหวัดไม่รู้ไปทานเข้าไปก็เอ้ยขาวเร็วก็รีบทานแต่จริงๆแล้ว
เจ็ดเจ็ดวันก็ขาวอะไรเงี้ย
ถูกมันจริงๆแล้วมันมีอันตรายต่อสุขภาพมากนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องระวังไว้ด้วยค่ะ
เรียกว่าทานซามินใช่ไหม
ถูกนะคะเนี่ยแหละค่ะสำหรับโมเอะโมเอะกลูต้าปลาฉลามไม่มีค่ะ
โอ้น่ากลัว ไม่มีชัวร์
คือจะบอกว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ของเราเป็นสาวสวยใจดีค่ะไม่อยากจะทำร้ายผู้บริโภค
อ๋อ ใช่ไหมเออ
อ่าเพราะว่าตับไตไส้พุงเรามันจะพังนะคะขาวขึ้นถ้ามีไอ้พวกทรานซามินนี้เข้าไปค่ะ
ใช่เพราะว่ามันจะทำให้แบบว่าเลือดเราเข้มข้นแล้วก็เวลาเลือดมันไปเลี้ยงสมองอะไรเงี้ยมันไม่โอเคมันอันตรายมากเลยน้องๆไม่ไหว
ดังนั้น ค่ะ คือสวยขาวแต่เออก็ไม่ไหวนะคะ จริงนะคะเราต้องเอาปลาฉลามดีกว่า
ใช่ค่ะและอย่างที่พี่แจ็คบอก
เอาปลาฉลาม
และเอาปลาฉลามมากินแต่ว่าอันนี้คือเป็นส่วนผสมเออใช่ค่ะแล้วทานไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาดำไหมเหมือนโยโย่เอฟเฟกต์อะพี่แจ๊ค
กระดูกอ่อนเนอะค่ะ ไม่นะคะก็ทานไปแล้วมันดีขึ้นเรื่อยๆแต่มาแต่ว่าคืออยากจะบอกว่าของดีเนี่ยไม่ได้เห็นผลทันควันนะคะ
ค่ะ อ่า
มันจะขึ้นดีดีขึ้นตามลำดับนะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาบอกว่าถ้าถ้าไม่ขาวขึ้นถ้าสุขภาพไม่ดีขึ้นนะคะคือภาษาชาวบ้านนะคะภาษาวัยรุ่นเอาเท้ามาเหยียบหน้าได้เลยก็ตอนแรกดิฉันก็กะจะเหยียบหน้าเขานะคะเออ
อืม อืม พี่แจ๊คคือแบบที่สุดแล้วอ่ะอันนี้คือจริงๆเขาถ้าไม่จริงเขาก็ไม่พูดไง
จริงเพราะว่าจริงๆอาชีพเป็นนักข่าวด้วยนะคะถ้าจะมาโม้อย่างเงี้ยดิฉันก็เสียของเออ
ใช่ เออ เออ อ่ะแล้ววิธีการทานล่ะคะพี่แจ๊คทานยังไง
ค่ะ ปกตินะคะก็ทานหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะแต่ว่ามีใช่นี่ค่ะแคปซูล
อืมอันนี้เลยใช่ไหม หนึ่งเม็ดจะบอกว่าดูแบบดูพกพาง่ายอ่ะ
เก๋ไก่ ใช่เหมือนสมัยเรียนไงที่เราทานวิตามินซีแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วราคาไม่อยากจะบอกคือเขาไม่ให้บอกราคาเพราะมันแบบ
ใช่ ค่ะ ไม่ไม่แพง
reasonable price มากเลย
โอ้นี่ไงแปลว่าแปลว่าอีหยัง
great แปลว่าของเขาดีหลายเด้อ
ดีหมอกระสมกับราคามันบอกมันเกินราคามันบอก
โอ้ <laughs> นี่คน นี่สรุปเป็นคลิปชาวอีสานบ้านเรา
ขอให้มีแบบว่าเออ
ใช่ไม่แต่เราแบบคนบ้านๆอยู่แล้วคุณผู้ชมไม่มีแอปอ่ะจริงๆ
จริงๆใช่ไหมก็คือ
เมาโลดเนี่ยเนี่ยพูดถึงแอปคุณผู้ชมคะคุณอ้อมคุณอ้อมใจนะคะจริงๆดิฉันแนะนำให้นางทานแล้วนะคะเจ้าว่าวโลด
คอย
หยังเคล็ดลับอ่ะสวยอ่ะทานยังไงฉันบอกเธอไป้แล้วเออ
กินแล ว ปอก็คือตอนแรกกินหนึ่งเม็ดอะไรเงี้ยก็กลัวจะสวยไม่เท่านางนางก็เลยบอกเคล็ดลับมาว่ายังไงนะก่อนนอน
ค่ะ นี่กรอกเข้าไปเลยไม่ใช่ <laughs> อย่างนี้ค่ะ
ห้ามหมดแผงนะคะ
จะบอกว่าให้ทานนะคะลองทานดูสองเม็ดก่อนนอนนะคะสามสิบวัน
อืม ค่ะ รับรองข่าวจริงๆจริงๆอันนี้
ผลิตภัณฑ์เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
ใช่ เราจะเราจะบอกว่าเราใสขึ้นทั้งคู่ใช่ไหม
จริงนะคะพี่น่ะตามลำดับเพราะจริงๆพื้นฐานเป็นคนผิวสองสีนะคะแต่อ้อมเนี่ยคือได้อยู่
เออ อ่า ก็ขาวอยู่แล้ว
นางบริ้งอยู่แต่ก็ต้องยอมรับว่าอาชีพอย่างเราเนาะมาข้างนอกเจอเนี่ย
แดดเอ่ยนอนไม่เป็นเวลาเอ่ยมันก็โทรมใช่ค่ะ
มลภาวะนู่นนั่นนี่ สปอตไลท์ไปอีกนะคะนี่ก็ดีขึ้นตามลำดับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ใน MoA MoA Gluta ปลาฉลามตัวนี้เนี่ยพี่แจ๊คเขาบอกว่ามีส่วนผสมของกูต้าออกซิไดซ์นะคะซึ่งเขาบอกว่าโดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นแบบกูต้าเป็นเม็ดเม็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาวางที่แดดหรืออะไรมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนส
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่า ใช่รสชาติด้วยนะคะแล้วก็ประสิทธิผลเนี่ย
ี ค่ะ เหม็นหืนอะไรเงี้ย
อ่ามันก็จะน้อยลงด้วยนะคะอย่างอย่างที่บอกเนี่ยค่ะกลูต้าปลาฉลามของเราโมเอะโมเอะนะคะนี่มีสารนี้ดังนั้นประสิทธิภาพนี่คงทน
ใช่ อืม จะเอาไปวางตากแดดอะไรยังไงก็ไม่เก็บรักษาไม่ยากว่างั้นเถอะแล้วก็จะบอกว่าดีกว่าเอ่อผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่นยังไงบ้างพี่แจ๊คก็คือ
อืม ใช่ ถูกต้อง อืม ค่ะก็ดีค่ะเพราะว่าทานไปแล้วเนี่ยคือไม่กลับมาดำแน่นอนนะคะทานไปลองดูนะคะลองไปเทียบวัดดูกับกับตัวอื่นละกัน
อืม ค่ะว่าจากที่เราเคยกิน
ที่สำคัญอย่างที่บอกไปเรื่องสุขภาพนี่สำคัญนะคะคือจากที่เราป่วยบ่อยๆเนี่ยมันจะช่วยด้วยอ่านะคะ
ค่ะ อ๋อกระดงกระดูกอะไรดีด้วย
ถูกต้องนะคะวันหลังไปเจอผู้ชายแล้วกินอร่อยไม่ใช่ไม่มีนะคะนั่นแซวเล่นค่ะ
ค่ะ เขาก็บอกว่าแบบผิวเราจะยืดหยุ่นได้ด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมก็ดี
ใช่ค่ะไหนดูดิโอ้
โอ้ อนี่
เน้นหลายคักหลายเนาะไม่มีเนาะ
เออ โอ้ยอย่าสิมาแอบเด้อ <laughs> แล้วก็สำหรับคนที่เป็นสิวล่ะพี่แจ๊ค
โอ้โหนี่คืออยากจะแนะนำเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากจากเอ่อ MoA MoA Gluta ปลาฉลามของเรามี
ค่ะ
zinc ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่สังกะสีฝาบ้านนะคะ
ซิงค์คือสังกะสี
ใช่เป็นธาตุนั่นเอง
ผสมสังกะสีฝาบานน้ำบอ
บอแมนเดี๋ยวโอ้ยบอกไปเดี๋ยวเยาวชนจะตกใจนะคะ
<laughs> อ่า
ธาตุดังกล่าวเนี่ยจะช่วยเรื่องของสิวแล้วก็กระฝ้าจะช่วยได้ดีมากเลยนะโดยเฉพาะวัยรุ่นอย่างเรานะบางทีแบบสิวขึ้นมา
อ๋อ ฮอร์โมนวัยวัยรุ่นอย่างเราก็คือฮอร์โมนแบบเปลี่ยนแปลง
อ่า ใช่ยังปรี๊ดปราดอยู่นะคุณผู้ชมก็ลอง่ทานดูค่ะรับรองว่าหายเป็นปลิดทิ้งแล้วก็ฝ้าอ่ะพี่ยอมรับเป็นคนที่มีฝ้าตรงนี้ค่ะเพราะว่าทำงานโดนสปอตไลท์เยอะ
ใช อืม อืม
ทานไปแล้วมันจะจางลงเรื่อยๆแต่แต่ย้ำนะคะว่าเป็นกระบวนการที่มาจากกระดูกอ่อนของปลาฉลามไม่ได้เกี่ยวกับเอ่อทรานซามินหรือไปสารแบบ
อู ลดฝ้า
อ่าอะไรไม่เกี่ยวนะคะคือปลอดภัยแน่นอนก็อย่างที่บอกเรามีอย.รับประกันโรงงานได้คุณภาพ
ใช่ ใช่เขาบอกว่าระดับโลกด้วยก็อย่างที่พี่แจ๊คบอกเนาะว่าผ่านมาตรฐาน
ค่ะ อืม
จี เอ็ม พี ซึ่งเป็นแบบมาตรฐานระดับโลกเลยพี่แจ๊คเออ
โอ้โหอยากจะบอกว่าอยากจะตั้งไว้ตรงนี้มากเลยนะคะอยู่ในใจเสมอมา
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ผิวแล้วแหละ
โมเมโมเอ
อันนี้เขาจะแบบว่าตบแล้วตึงหรือเปล่าเออ
อ่าก็ผิวดีขึ้นไงคะโมเอะ MoA Gluta ปลาฉลาม
อ๋อ ถูกต้อง <laughs> ทำไมทำไมเนาะแล้วเขาบอกว่าส่วนผสมเนี่ยแบบแน่นเวอร์นี่ไงแบบว่าจะบอก
อ๋อเราจะบอกนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าแบบเยอะมาก
จริงนะคะแค่เม็ดเดียวเนี่ยโอ้โหอัดแน่นไปหมดอะแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปค่ะเซเลบนางเอกซูเปอร์สตาร์หลายๆคนในในทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะได้ล่องทานดูแล้วแล้วก็โอ้โหตกใจมากไปดูรีวิวไงตอนแรกนึกว่าแบบ
เอาอยู่เอาอยู่ อืม ใช เยอะมาก
น้องในกองถ่ายแบบชะนีไก่กาไงปรากฏว่า
เออนึกว่าอะไรก็ไม่รู้
นางเป็นคนอีสานคือกันนางบอกเอื้อยดูโหลดนะคะดูเลยนะคะ
เบิงเลยแฮชแท็กบอกแฮชแท็ก
แต่ศิลปินดาราหลายท่านนะคะลองรีวิวแล้วค่ะสำหรับ MoA MoA Gluta ปลาฉลามของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเป้ยปานวาดคุณเมพิ่ชนาธวุ้นเส้นเจนสุดานะคะคุณแป้งออนจิลา
อืม ใช สวยทั้งแก๊งเลยนะแก๊งเนี้ย
เราก็จะสวยตามเขาแล้วนะคะ
อ่า
นิวเคลียร์ค่ะพอลล่า
พอลล่าเทเลอร์เห็นว่ามีน้องเนยในโกะจำด้วย
อ๋อ ใช่นะคะรวมไปถึงอีกหลายๆท่านที่เราไม่ได้บอกชื่อนะคะ
อืมใช่
สวยขึ้นเนาะ
อ้าวแล้วทำไมไม่พูดแจ็คกะลีนอ้อมใจอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะตามไปไงอ๋อ
เออเราเป็นเซเลบเหมือนกันนะ
ขี้เล็บบอก
เออเซเลบโขบอะไรคุณผู้ชม
นะคะ จริงๆแล้วอยากจะแนะนำเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าอยากให้จำไว้นะคะสำหรับอาหารเสริมของเรานะคะก็เป็น MoA MoA Gluta ปลาฉลาม
ใช่ค่ะเขาบอกว่าขาวไว้ไวเวอร์กูต้าเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยพันพันแบรนด์เลยนะคะในท้องตลาดเนี่ยแต่ทำไมต้องเป็น
นะคะ อืม ค่ะ
MoA MoA นะคะพี่พี่แจ๊คก็คือกูต้าตัวนี้ทำไมต้องเป็นตัวนี้
อืม ก็เพราะว่า MoA MoA นะคะกลูต้าปลาฉลามชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะข้อเด่นของเราก็คือหนึ่งสกัดมาจากกระดูกอ่อนปลาฉลามนะคะอย่างที่นำเสนอไปแล้วนะคะว่าก็มีผลเรื่องสุขภาพด้วยนะคะทำให้สุขภาพของเราดีแล้วก็ชะลอความแก่ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะแล้วก็เป็นสารตั้งต้นของไฮยาลูรอนด้วยทำให้ผิวของเราเต่งตึงอืม
อืม ถูกต้องนะคะข้อถัดมาข้อที่สองนะคะก็เป็นกลูตาออกซิไดซ์คำว่ากลูตาออกซิไดซ์นั่นก็หมายความว่า
ค่ะ ค่ะ ไม่เข้าใจค่ะ
คือมันจะไม่แปรสภาพตามสภาพแวดล้อมนะคะคือเราสามารถทานได้ตลอดถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยคือไปวางตากแดดถึงลมกลิ่นเอยหืนเออหืน
อ๋อ ค่ะ นไม่ใช่หืน
กลิ่นหืน ไม่ใช่หืนนะคะ กลิ่นหืนหรือว่าเอ่อ
หืน อ่า
ส่วนผสมต่างๆ
มันจะเปลี่ยนสี
ใช่สรรพคุณหรือว่าประสิทธิผลเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะคะ
อืม ใช
แต่ว่าถ้าเป็น
่
MoA MoA เนี่ยค่ะ คำว่า oxidize เนี่ยมันจะช่วยถูกต้องนะคะ
ก็คือไม่เปลี่ยนแปลง
แล้วก็ลำดับต่อมาค่ะ
อืม
ไม่มีทรานซามินนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้มาก่อนค่ะ
อืม อืม
อ่า กลูต้าบางตัวที่เราทานไปอยู่ทุกวันนี้ที่มันขาวไว
ไม่ใช่บางตัวปะหลายตัวเลย
อ่าที่มันขาวไวเนี่ยอาจจะมีทรานซามิน ซึ่งไปลด อ่า ลิ่มเลือด
ใช่
จริงๆแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ
มันจะทำให้เลือดเราเหนียวและข้นอืม
ใช่นะคะก็เป็นอันตรายในอนาคตด้วยนะคะ ดังนั้นล่ะค่ะ นี่คือ สาม จุดเด่นนะคะ ของ MoA MoA Gluta ปลาฉลามนั่นเองค่ะอืม
กูต้าอืมใช่ค่ะก็ทานไปเนี่ยอยากจะรู้ว่าคืออย่างที่เราบอกว่าส่วนผสมมันเยอะมากนะคะจะอยากจะรู้ว่ามันจะมีผลข้างเคียงในระยะสั้นระยะยาวไหมอ่ะพี่แจ๊ค
ค่ะ อ่า ไม่มีเลยค่ะ พูดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาว ซึ่งเกี่ยวกับตับก็อย่างที่บอกไปนะคะ
อืม
ว่ามีส่วนผสมที่มัน คือมันไม่ทำลายตับอะนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เราก็การันตีได้เลยนะคะสำหรับ
ค่ะ
MoA MoA Gluta ปลาฉลามว่าไม่มีผลแน่นอน แล้วก็เหมาะด้วยนี่อยากจะแนะนำนะคะ สำหรับน้องๆที่มีปัญหาเรื่องรอยด่างดำจากสิว อ่า
อ๋อก็คือหายไม่ต้องเลเซอร์ก็ค่อยๆจางไปเนาะ
ใช่นะคะหรือว่าจะเป็นพวกรูขุมขนกว้างผิวไม่เรียบเนียน
อืม นี่ไงรูกว้าง <laughs> กว้างกว้าง <laughs> กว้างอยู่เลยล่ะใส่งานมาหลาย
อ่า รูกว้าง ขนาดไหน คือ <laughs> อาจจะแบบว่าเกิดจากการแต่งหน้าหรือเจอ
<laughs> ด้วย
มลภาวะต่างๆอืม
อายุเยอะขึ้นรูขุมขนก็กว้างขึ้นค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ซึ่ง ซึ่งรูขุมขนกว้างนี่ก็จะเป็นที่มาของผิวหน้าหมองคล้ำ
ใช
นะคะก็เหมาะสำหรับใครที่กำลังหน้าดำๆโดนของหรือเปล่า
่ ไม่ใช่แล้วแหละโม
ไม่ใช่นะคะลองทานดู
ใช่โมเอะโมเอะกูต้าปลาฉลามช่วยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่า
ค่ะ ริ้วรอย
ริ้วรอยก่อนวัย
พวกตีนกงตีนกาเนี่ยค่ะ
หัวหลายตีละ
แมน
หัวเราะมากเออ
นะคะ ก็อาจจะช่วยได้เลยแหละ ไม่ไม่
ค่ะ
ไม่ใช่อาจนะคะ เพราะอย่างที่บอกนะคะ กระดูกปลาฉลามนี่มันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็ชะลอความแก่ได้ด้วยอืม
จะบอกว่าแบบเหมือนแบบเนี่ยเม็ด
ค่ะ
คือเม็ดเดียวก่อนนอนอะไรเงี้ยหรือจะแบบแบบพวกเราก็ได้สองเม็ดก่อนนอนนะคะจะบอกว่า
อืม ค่ะ สามสิบวันเดือนนึงอ่ะ
เออเดือนหนึ่งคือ
ค่ะ
คือแบบสวยอะสวยแบบนี้หรือจะสวยแบบนี้เลือกเอา
อืม สวยแล้ว ใช่แล้วโอกาสในอนาคตของเราจะกว้างไกลมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรักดวง
ใช่
หรือว่าจะเป็นรถที่ผู้ชายขับมารอรับ หรือว่าโอ๊ย
จริงๆอ่ะ
ไม่อยากจะบอกมันดีจริงๆอ้อม
มันดีจริงคือจะบอกว่าคือเราไม่เคยพูดว่าสวยเนี่ยมันจะมันจะยังไงแต่คือเวลาที่ใครพบเห็นเราเราสวยเราผิวใสอะไรเงี้ย
โอ๊ย ค่ะ ใช่ อ่า จริง
มันก็เป็นใบเบิกทางเวลาไปสมัครงานใครจะอยากรับคนดำๆกระด่างกระดำเข้ามาทำงาน
อ่า ถูกต้อง ช่วยนี่ไง แพคเกจจิ้งอ่า
น่ารักอ่ะ
คาวาอี้ปะ
มากอีคืออีคือ
<laughs>
<laughs> คือจะบอกว่า
ค่ะ
สาวๆที่อยากลองก่อนนะคะอันนี้คือแผงมีหนึ่งแผงนะคะสิบเม็ดนะคะก็คือ
ค่ะ อ่า ใช่
ถ้าอยากลองก่อนก็วันละเม็ดก่อนนอนแต่ถ้าอย่างพวกเรานะคะเป็นแบบมาสูตรสุดลับก็คือ
อืมใช่ อ่าเคล็ดลับความงามนี
ใช่สอง่เม็ดก่อนนอน
เป็นแพคเกจจิ้งนะคะ
ใช่ค่ะแล้วอันนี้จะเป็นแพ็กเกจจิ้งนะคะตัวใหม่ออกมาล่าสุดเลยอันนี้จะเป็นแบบประหยัดมากกว่าเพราะว่ามีสามแผงสามสิบเม็ด
อืม ค่ะ อ่า อืมใช่
ทานได้สามสิบวันถ้าทานวันละหนึ่งเม็ดนะ
อ่า ถูกต้องนะคะอืมก็ลองดู
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือประหยัดกว่าแต่ว่าก็ถ้าใครอยากลองก็ไม่อยากเสียสตังค์มากก็อันนี้ก่อนก็ได้แล้วก็จะบอกว่ามีฉลามบุกด้วยนะคะเอ
ใช่ นะคะ นี่
อ
ฉลามน่ารักมากอ่ะ
นี่นี่เป็นฉลามฉลามก็เราใช่เพราะว่าเราผลิตมาจากกระดูกอ่อนปลาฉลามแล้วจะหาซื้อได้ที่ไหนล่ะพี่แจ๊ค
คาวาอี้มาก หาซื้อง่ายมากค่ะน้องอ้อมใจนะคะก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาและอาหารเสริมทั่วไปเลยค่ะ
ใช
ตาม่ร้านเอ่อขายยาอาหารเสริมชั้นนำมีหมดนะคะ
แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศใช่ไหมคุณผู้ชมก็ดูดีๆเนาะว่าแบบว่าอาหารเสริมเนี่ยมีทุกวันนี้มีเยอะมากพี่แจ๊คอืม
ถูกต้องนะคะ ใช่ ใช่นะคะก็ของแท้ของจริงถ้าไม่เชื่อนะคะก็ลองไปดูใน
อืม
Facebook Instagram นะคะแล้วก็ตามอินเทอร์เน็ตมีมากมาย
รีวิวไปดูได้เลย
รีวงรีวิวนะคะที่สำคัญพี่แจ๊กกะลีนก็ทานด้วยนะคะดังนั้นรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าถ้าถ้าตายตายก่อนแล้ว
ใช่ครับ ลืม <laughs> ตายก่อนใช่ไหม
เราเป็น จริงๆแล้วก็เป็นนักข่าวด้วยนะคะอยากจะช่วยการันตีนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาตั้งใจจริงๆนะคะคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมตรงนี้ค่ะอยากจะให้คนไทยได้รับของดีจริง
อืม ค่ะ ค่ะ
ได้ทานจริงๆแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย
ใช่สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณพี่แจ๊กกะลีนมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ที่มาบอกเคล็ดลับความงามนะคะแต่ว่าวันนี้ก่อนจากกันไปนะคะเออเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อว่าเราสองคนรับประทานจริงๆ
ค่ะ อุ้ยเราจะต้องทานโชว์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อุ้ยทำไงดีอ่ะนมจะต้องหกแน่เลยอ่ะ
พี่แจ๊คเดี๋ยวแกะให้ <laughs> อ่ะอันนี้เราไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าเราทานปกติเราจะทานสองเม็ดนะคะเพราะว่า
นี่ค่ะ ทานแล้วก็นอนเลยลารายการเลยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ลารายการแล้วก็หลับไปเลยเนี่ยค่ะอันนี้นะคะเต็มด้วยไปด้วยคุณภาพนะคะอืมแล้วก็สีสันน่าทานมากนะคะ
ใช่ นี่แหละค่ะ กระดูกปลาฉลามจะอยู่ในตัวเราแล้ว
ไม่ต้องเคี้ยวกลืนได้เลย <laughs> เอาไปนะคะอันนี้คือกินจริงค่ะอ่ะ อ่า เห็นไหม MoA MoA Gluta ปลาฉลามขาวไว้ไวเวอร์ค่ะพี่แจ๊คอืม
ใช่ ฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะลาไปนอนแล้วนะคะ
ใช่เราจะลาไปนอนแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ